ช่วงนี้ปิดท้ายครับ มางาน Diwali ทั้งทีต้องมาพบกับผู้สนับสนุนซะหน่อยก็จะเป็นหอการค้าอินเดียไทย มิตรแท้ประกันภัย รถเยอะครับค่อยๆเดิน แล้วก็อินโดไทยนิวเป็นข่าวอินโดกับไทยนะครับ ใช่ครับอินโดไทยนิว อินโดไทยนิวไม่พอมีอินโดไทยทาวน์ด้วยครับ โอ้โหสปอนเซอร์เยอะจริงๆนะครับผู้สนับสนุนเยอะจริงๆ นะ อันนี้เรามาเดินกันพอหอมปากหอมคออย่างน้อยถือว่ายังได้มางานนี้นะครับ เราไม่ได้ไปโอ้โหแบบเอาจริงเอาจังอะไรมากมายเราสบายๆถือว่าเป็นการแบบมาลองดูแล้วกันนี่ครับ Royal D ครับดื่มดีได้ทุกกิจกรรม ใช่แล้วก็ Sing Production เจ๋งมากๆอันนี้ Sing Production เนี่ยเพราะว่า ขนาด ตรงหลอดไฟนี่ยังเหมือนแบบเป็นการโพกหัวเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ ของทางชาวซิกว่าผู้ชายส่วนใหญ่จะโพกหัวกัน ใช่ไหมครับเอาผ้าโพกหัวอะไรอย่างนี้ นะครับ ใช่ครับข้างๆ ทางด้านนี้ครับ คุณก็จะได้พบกับวัดซิกด้วย นะครับโอเค พอปากหอมคอเห็นกันลางๆแล้ว นะครับผม อันนี้ครับ บันดีชลอดีวาส ใช่ อันนี้ครับยินดีให้บริการ อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ใช่ครับผม นี่ครับวัดซิก นะครับเริ่มมืดแล้วครับเขาก็จะเปิดไฟแล้ว นะครับผมข้างๆก็เป็นอินเดียเอ็มโพเรียม นะครับเป็นเอ็มโพเรียมเหมือนกันครับแต่เป็นอินเดียด้วย นะครับเลยชื่อว่าอินเดียเอ็มโพเรียมนี่เอง นะครับผม ใช่ แล้วมาทางด้านนี้ครับ ก็มีงานด้วย นะครับผม ค่อยๆเดินนะครับเพราะว่าพื้นลื่น ใช่ พอดีผมเข้ามาแล้วแบบเจอเวทีพอดี นะ คือการจะเก็บงานจะจบงานแต่เมื่อกี้นะ โอ้โห นะ เดี๋ยวมาเจอทีเด็ดเข้าให้ อาอ้าวไปแล้ว โอเคนี่ครับด้านนี้ครับ ที่มีคนเขาไปถ่ายรูปกัน ใช่เขาชื่อว่า Happy Diwali นะคือต้องใช้พื้นที่นิดหนึ่งเพราะว่า กว้างมากๆนะครับ โอเคใช่คร่าวๆประมาณนี้นะ โอเค ได้ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ